สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาเด้อจ้า มาสิริมาศจากช่องสิริมาศชาแนลเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้พาน้อง ทองแดงเนาะจ้ะเนาะ มาเข้ากล้องนำมาพบกับเพื่อนๆนำเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เพิ่นมาอ้อนอยู่ใกล้ๆ ก็เลยเอาเพิ่นมาทักทายนำเนาะจ้ะ ทักทายแน่ ทักทายแน่ล่ะอ่ะแมวแมวสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกท่าน เอามองกล้องหน่อยลูก <laughs> ไม่เล่นด้วย ไม่เล่นด้วย มองหน้าแม่อย่างเดียว ไม่เล่นด้วย <laughs> อากาสร้างเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ มาดอยากมาเว้า อยากมาคุยกับเพื่อนๆเนาะจ้ะเนาะ กับที่มาดเจอมากับตัวเองเนาะจ้ะเนาะ คิดว่าเพื่อนๆหลายคนคงสิมีปัญหาแน่นอน ที่เคยเจอมาก็คือการแอดเพื่อนเนาะจ้ะเนาะ การแอดเพื่อนมาเป็นเพื่อนกันนั่น หลายคนแอดเข้ามาแล้วก็มาถามชื่อถามเสียงเนาะจ้ะเนาะ ถามว่าชื่อหยัง อยู่ไส คำถามคำนี้มันเป็นคำที่แบบค่อนข้างสิน่าเบื่อเนาะจ้ะเนาะ <laughs> การที่เราสิเป็นเพื่อนกันนั่น เราบ่ต้องถามชื่อก็ได้ เพราะว่าชื่อน่ะมันโชว์อยู่แล้ว ชื่อมันโชว์อยู่ในโปรไฟล์แล้วเนาะจ้ะเนาะ ก่อนที่เราสิมาแอดเป็นเพื่อนกันนั่น เราก็รู้จักชื่อกันอยู่แล้วเนาะจ้า ก็เลยคิดว่าอยากมาบอกกับเพื่อนๆว่าพยายามอย่าทักคำที่น่าเบื่อ อีกคำหนึ่งก็คือคำที่ว่าแม่นหยังน้อบัดนี้ <laughs> เบิ่งโผกันเด้อหยังก็เบิ่งโผกัน <laughs> อันที่สองที่น่าเบื่อก็คืออย่าทักรัวๆเนาะจ้ะเนาะ เพื่อนๆเพื่อนๆจ๋าอย่าทักรัวๆ คันทักมาแล้วสวัสดีครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ แค่นี้ก็น่าสิพอแล้ว แล้วก็ควรสิรอเนาะจ้าเนาะ แล้วก็อย่าทักมารัวๆ เพราะว่าการที่ทักรัวๆนั่นสิเฮ็ดให้คนที่ถูกทักนั้นรู้สึกว่าสิเบื่อเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าคนทุกคนก็ต้องมีงานมีการเฮ็ด บ่ได้มานั่งเฝ้าโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลาเนาะจ้ะเนาะ ต่างคนต่างก็มีภารกิจ <laughs> เนาะ เนาะทองแดงเนาะ <laughs> ไม่สนเลย ไม่มองเลย ข้อที่3เนาะจ้ะเนาะ อย่าบอกรักทางออนไลน์เด้อจ้ะเนาะอย่าบอกรัก ทางออนไลน์ ถ้าหากว่ายังไม่ได้เจอหน้ากัน เนาะจ้ะ ควรคบกันสิเป็นเพื่อนก่อนควรคบกันเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันก่อน แล้วค่อยๆถ้าถูกข้อกันถูกใจกัน ก็ค่อยๆพัฒนาต่อไป เจอหน้าเจอตากันแล้วก็จังบอกฮักบอกรักกันเนาะจ้ะเนาะ แม่นบ่เจ้าว่า <laughs> แล้วก็การเป็นเพื่อนกันในออนไลน์การที่ ถูกอกถูกใจกันจนพัฒนาการจนได้แต่งงานกันแล้วนั่น มันบ่แม่นการสิ้นสุดเด้จ้ะ นั่นมันเพิ่งสิแค่เริ่มต้นเท่านั้นเอง มันเพิ่งจะแค่เริ่มต้นนะจ๊ะ เพราะว่า ความรักของคนเราน่ะ มันมีช่วงโปรโมชั่น มันมีช่วงโปรโมชั่น <laughs> โปรโมชั่นอีหยังแน่ตอนฮักกันใหม่ๆนี่โอ้ยโทรหา คุยกันได้เป็นชั่วโมงชั่วโมง คุยกันได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงไม่รู้จักเบื่อเลย แต่พอหมดโปรนะจ๊ะเนาะ หมดโปรแล้วเป็นไงล่ะโทรหาไม่อยากจะรับเลย พอรับ ก็ พูดตัดบท มีอะไร รีบพูดมามีธุระ มีหยังฟ้าวเว้ามา มีธุระ พูดหน้าเพิ่นหมดโปรแล้ว <laughs> แปลไทยเป็นลาวแปลลาวเป็นไทยเนาะจ้ะเนาะ <laughs> หมดโปรแล้วเพิ่นก็เป็นไปทั่วติละบาดนี้ <laughs> รักกันใหม่ๆรักกันใหม่ๆซ้อนมอเตอร์ไซค์นี่เอ้ยก็อย่างที่เขาพูดเนาะจ้ะเนาะอย่างที่หลายๆคนเคยได้ฟังมา ก็คงจะ หลายคนคงยังเจอเหมือนกันเนาะ <laughs> ซ้อนมอเตอร์ไซค์รักกันใหม่ๆ ขยับเข้ามาน้องขยับเข้ามา ชิดๆเดี๋ยวมันจะตกรถเดี๋ยวมันจะตกรถขยับเข้ามา ขยับเข้ามา จ้าพี่ผู้นะเว้ากันเว้ามวนขนาดใหม่ๆอ่ะทองแดงไปก่อน <laughs> จะไปหรือจะอยู่กับแม่เนี่ย เอาไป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  <laughs> <laughs> พอหมดโปรแล้วเป็นจั่งใดบาดนี้ พอหมดโปร ขึ้นนั่งบ่ทันดีปานใด นั่งบ่ทันได้เข้าที่พุ้น เพิ่นออกรถบึ้นไปพุ้นน่ะ เฮาตั้งโตสิบ่ทัน เกือบสิตกรถพุ้นเด้ <laughs> คือเพิ่นเว้านั่นล่ะจ้ะเนาะ มันแม่นคักๆ <laughs> รักกันใหม่ๆ รักกันใหม่ๆ <laughs> ข้ามถนน อันนี้เจอกับเจ้าของ ข้ามถนนตอนฮักเฮาใหม่ๆ นั่น กุมมือ กุมมือแน่น ย่างข้ามถนนบ่ปล่อย ย้านแต่รถชนเฮา มาน้องมา ดูรถนะ ระวังรถนะ ประคับประคอง จนฮอดฝั่ง จนฮอดฝั่งตรงข้าม พอหมดโปรแล้วเป็นจั่งใดบาดทีนี้หลายปีต่อมา พู้น ย่างหนีป๋าเฮาไปพู้น <laughs> มือก็บ่จับ <laughs> แถมมองกลับมาตาขวางคือจั่งสิว่า ความในใจเพิ่นคือสิว่า ฝ้ายเอ้ย เพิ่นคือสิว่า <laughs> เห็นเฮางกๆ เงินๆ เนาะ <laughs> ผู้ใดเคยเจอบ่จ้าแบบนี้ มาเจอแล้ว <laughs> ฮักกันใหม่ๆ เนาะจ้ะเนาะ อะไรอะไรก็ดีเนาะจ้ะเนาะ นานไปขมปี๋ <laughs> สะเดาก็ไม่ปานเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เพราะฉะนั้น เพื่อนๆ ควรสิประคับประคองความรักที่อุตส่าห์ทะนุถนอมกันมาเนาะจ้ะเนาะ ทะนุถนอมกัน ดูแลกัน เพราะว่าครอบครัวนั่น ถ้ามัน ความรักมันจืดจางไปแล้วนี่ มันเหตุการณ์ที่บ่พึงปรารถนามันก็สิเกิดขึ้นเนาะจ้ะเนาะ คอยถนอมน้ำใจกัน พยายามเติมความหวานให้กันแหน่เด้อ <laughs> แล้วก็ประคับประคองชีวิตคู่กันไป ขอให้ทุกคนทุกคู่จงมีความสุขความเจริญเนาะจ้ะเนาะ ฮักกันโดนๆ เด้อจ้าเด้อ <laughs> ชีวิตครอบครัวให้มีความสุข อยู่กันจนถึงถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะคะ อย่างที่ผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนบอกนะคะ ขอให้เพื่อนๆ ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อ๋อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้มาด้วยนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีสองรอบเลย <laughs>